เบื่อไหมครับกับการเข้าคิวยาวๆ เพื่อเช็คอินตั๋วเครื่องบินเรานะครับทำแบบนี้นะครับไม่ต้องเข้าคิวก็คือดูก่อนว่าเที่ยวบินเราอะอยู่ตรงแถวไหนนะครับหลังจากรู้แถวก็เดินไปแล้วก็มาใช้เครื่องนี้เลยครับเครื่อง kiosk หลักการคือใช้พาสปอร์ตนะครับกดไปเสร็จก็คว่ำลงไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าเที่ยวบินเราตัวไหนนะครับ เรากดยืนยันสำคัญคือต้องทำการเช็คอินออนไลน์มาก่อนนะครับ หน้าจอตรงนี้มันก็จะให้ confirm ข้อมูลเรานะครับ ถ้ามาคนเดียวก็คนเดียว ถ้าโหลดกระเป๋าก็ติ๊กว่าโหลดกระเป๋านะครับ ของผมโหลดกระเป๋านะครับหนึ่งใบเราก็โอเคนะครับหนึ่งใบ จากนั้นมันก็จะให้พิมพ์เป็น tag นะครับ แท็กของกระเป๋านะครับ ซึ่งเราจะเอาไปห้อยกับกระเป๋านะครับ ตรงหูหิ้วกระเป๋านะครับ โหลดกระเป๋า ขั้นตอนการโหลดกระเป๋าค่อยไปใส่นะครับ หรือว่าใส่ตอนนี้เลยก็ได้นะ อันนี้เดี๋ยวน้องเขาแปะให้เลยนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนการขอตั๋วก็ได้ boarding pass มาแล้วนะครับ มันก็จะมีสติกเกอร์ไว้แปะด้านเนี่ยกับตั๋วครับ ด้านหลังก็ได้นะ ส่วนไอ้ยาวๆที่เป็น tag นะครับ เราก็ไปมัดใส่กระเป๋าอะใส่ตรงหูกระเป๋าอะครับ อย่าลืมแกะสติกเกอร์พวกบาร์โค้ดอันเก่าออกด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องสแกนมันจะสับสนครับ ต้องแกะออกก่อน เหมือนของผมเนี่ยครับ มันมีตัวเก่าอยู่ต้องแกะออกก่อนนะครับสติกเกอร์นะ วิธีการขั้นตอนอย่างละเอียดก็เขามีให้อยู่แล้วนะครับ ถ่ายรูปไว้เลยได้แต่ละคน แล้วลองทำตามดูครับอ้าวทีนี้มาเอากระเป๋าโหลดกระเป๋านะครับ เครื่องตรงนี้นะครับ ต้องมาก่อนนะ ยกกระเป๋าเองนะครับ เราต้องยกกระเป๋าเองเหมือนตอนขึ้นเครื่องนะครับ ของผม 14-15 โลครับ แล้วก็เราก็การบินไทยนะครับ ทีนี้ก็ยิงอะไรยิง boarding pass นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าการบินไทยชัวร์หรือเปล่า เช็คขั้นตอนเช็คข้อมูลต่างๆนะครับเรายืนยันเราก็โอเคไปนะครับ มันก็จะมีถามนะคลิกยืนยันไปนะครับส่วนใหญ่จะยืนยันกันหมดแล้วครับ แต่อย่าลืมอ่านนะอ่านอ่านนิดๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้โอเคไหมยอมรับไหม มันจะให้เราสแกนบาร์โค้ดของที่กระเป๋าอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วก็จะมีเรากดโอเคนะครับ แล้วมันก็จะมีกระดาษออกมา เก็บไว้นะครับ พร้อมกันนั้นก็กระเป๋ามันก็จะเลื่อนไปอัตโนมัติ ถ้ามันโอเคเห็นไหมครับ ถ้ากระเป๋าเลื่อนแสดงว่าโอเคแล้วเราก็เก็บที่สแกนแล้วก็เอาใบเล็กๆ เป็นเอกสารหลักฐานนะ เวลามีปัญหาเรื่องกระเป๋าหาไม่เจอหรือว่าคนหยิบไปผิดนะครับ จะได้เอาไว้ยืนยันนะ